ไก่ย่างหอมๆค่ะ ย่างเสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ รอแค่ข้าวเหนียวส้มตำค่ะทุกคน มาค่ะทุกคนค่ะ ได้เวลากินแซ่บๆแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มากวักแล้วค่ะทุกคน <laughs> จักโมงแล้ว อีก ยี่สิบ นาทีหกโมงเย็นค่ะทุกคนค่ะ จึงตำส้มตำปูปลาร้า แล้วนี่ค่ะ ไก่อร่อยมาก ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆค่ะทุกคนค่ะ มากินด้วยกันค่ะ The time now twenty minutes to six p m. I'm going to have spicy green papaya salad and this one grilled chicken sticky rice คำใจมีคำคำมา อร่อยมาก <laughs> ขอชมตะของ หมักแบบบ้านเราโอ้ยหอมเครื่องเทศว่าข้าวเหนียวใหม่ๆเลยพี่น้อง กินสามปีกนี่ก็กินไม่หมดหรอกจูนนะ <laughs> จูนจะเอานี่ค่ะ ส่วนนี้ให้สามีค่ะ เพราะว่าจูนไม่ค่อยชอบ อืมจูนชอบกินปีกนี้ มา อืมไก่จูนอร่อยมาก เปรี้ยวนำ <laughs> นี่ค่ะทุกคน สะเดาที่จูนซื้อมานานแล้ว ซื้อแบบแห้งค่ะ แล้วเอามาแช่น้ำ แล้วก็ลวก ภาษาอีสานเอ่ยว่าไงขมจนยางเดา ขมอีหลีอีหรอ คนกินขมไม่ได้นี่คือกินไม่ได้เลยแหละเนี่ย มันขมจริงๆสะเดาต้นใดเนาะเนาะ <laughs> มักขมแต่เพราะจูนไม่ได้ต้มค่ะ คนที่เขาเอามาขาย เขาก็จะลวกธรรมดาเนาะทุกคน ลวกแล้วก็ผึ่งแดดค่ะ ไม่ได้ต้มค่ะ ต้องลวกก่อนผึ่งแดด จูนเคยทำค่ะ มันจะอยู่ได้นาน มาทุกคนอร่อยเด้ป่ะขนมจีนมี แต่ไม่อยากกิน ต้มไว้แล้ว อยากกินแค่นี้ อืม ไอ้นี่ เป็นผักป่า จูไม่รู้ภาษาไทยบ้านเราเขาเรียกว่าอะไร แต่ฮิตคือกินกินกันบ่อย คนเกาหลีใต้ คนตุรกีเขากินค่ะ มันเรียกว่า Shepherd Purse ค่ะ คนเกาหลีใต้เขาจะเอามาทำเป็นเครื่องเคียง ใส่แกงเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยค่ะ กะหล่ำ อืม อร่อยทุกคน ไก่ย่างนี่คือสุดยอด หมักข้ามคืน นี่ส่วนที่จุนชอบ อืม เด็กหน่อยยังสิหมักกับซึ่ง กินข้าวเหนียวคืออร่อยเลยแหละ เดี๋ยวเย็นนี้สามีจุนกลับมาจากบาร์เซโลนา จุนจะเอาให้เขาลองกิน อืม สมัยที่จูนหัดกินนี่ค่ะ จูนหัดกินกับส้มตำทุกคน เพราะมันขมมาก ใครๆก็บอกว่ากินกับ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำพริกปลาหวานเหรอคะ หรืออะไรเขาเรียกอะ คือก็ไม่รู้จักว่าเขาเรียกว่าอะไร สะเดาน้ำปลาหวาน คิดว่ามันไม่เข้ากัน <laughs> ของขมไปไปกับของหวานไม่ได้ค่ะ ปูที่จุงดองเอง จุนตะแคงถาด จะได้เห็นชัดขึ้นค่ะ อ่ะ เอาอันใหม่ อันนี้เอาไว้ให้แฟนกิน <laughs> กินแค่กับไก่ย่างก็อร่อยแล้วค่ะ มันต้องมีส้มตำก็ได้ เปรี้ยวนำเค็มตาม หวานไม่มี <laughs> สโลแกน <laughs> ถั่วหวานหวาน วันก่อนโทรคุยกับแม่ ลืมบอกแม่ ให้ตากสะเดาไว้ให้หน่อย ปีนี้กลับไทยแน่นอน ไม่เดือนเจ็ดก็เดือนแปด ปีที่แล้วไม่ได้กลับเพราะว่า ทำลูกค่ะ อืม ดอกมันร่วง พี่สาวบอกว่า กลับมาไทย มาขอเอาลูกว่ะ มาขอเอาลูกมานั่ง เห็นคนอื่นเพิ่นไปขอคือได้อยู่แล้วอะ โชคโชคของเพิ่นเนาะจ้ะ อร่อย ทำกับข้าวกินเองทุกวัน อาหารบ้านเรา อืมเขา เธอก็จิ้มน้ำเกินไป ข้าวมันก็เหนียวสิ <laughs> ภาษาอีสาน เขามันก็เหนียว ใส่มะเขือเทศผสม <coughs> สตรอเบอรี่ออกแล้วค่ะ ออกจำหน่ายแล้ว ถูกๆสตรอเบอรี่ที่เนี่ย เดี๋ยวค่อยแทะ เอาไปยำใส่น้ำมันงา สไตล์เกาหลีอร่อย ติดฟันแล้ว พ่อได้กินพ่อได้หายคิดถึงบ้านอยู่ค่ะ <laughs> อยากกระซื้อกิน เดี๋ยวไปซื้อเนื้อมา มาลาบสุก ทุกคนค่ะ จูนมองเห็นเวลาแล้ว เวลาไปแล้ว ได้เวลาลา แต่จูนนั่งกินต่อค่ะ ตักบักพริก เสียดาย เดี๋ยวจูนจะกินต่อ แซ่บ โอเคค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้แซ่บแซ่บค่ะ <laughs> ค่ะ จูนขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายจ้า